สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Talented Genius เผยรหัสลับ ดี เอ็น เอ คนเก่ง เปลี่ยนตนเองสู่ยอดมนุษย์ Hi-Po ถ้าจะให้พูดถึงหนังสือเล่มนี้แบบสั้นๆนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ว่าด้วย คนเก่ง สองพันยี่สิบ และทักษะที่ต้องมี เขียนเรซูเม่ยังไงให้ถูกเรียกสัมภาษณ์ และเคล็ดลับการสัมภาษณ์งานให้ได้งาน หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือแนวพัฒนาตนเองที่เขียนโดย Headhunter Recruiter หรือคนที่ทำหน้าที่หาคนเก่งไปให้บริษัทที่ต้องการ ที่ทำงานมากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งมุมมองที่ได้นะคะ จะแตกต่างจากหนังสือหลายเล่มที่เขียนโดยเจ้าของธุรกิจ ซี อี โอ หรือว่านักวิชาการ หนังสือเล่มนี้เขียนหลังจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายๆองค์กรต้องการคนเก่งมากยิ่งขึ้น และหลายบริษัทก็จำเป็นที่จะต้องลดพนักงานที่ไม่เก่งออกไปเช่นกัน Talented Genius นะคะ แปลตรงๆได้เลยว่าอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ ส่วนคำว่า Hi-Po ย่อมาจาก High Potential หมายถึงบุคคลที่มีศักยภาพสูง แต่ถ้าให้แปลง่ายๆทั้ง Talented Genius กับ Hi-Po หมายถึงคนเก่งระดับหัวกะทิค่ะ เข้าสู่สรุปเนื้อหานะคะ ข้อคิดข้อแรกที่ได้จากหนังสือเล่มนี้คือการเปลี่ยนอาชีพใหม่เปรียบได้กับการออกแบบชีวิตตัวเองใหม่ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าหลายคนกลัวการเปลี่ยนอาชีพ กลัวการออกจากพื้นที่คุ้นเคยหรือว่า comfort zone แต่จริงๆแล้วคนเขียนเล่าว่าชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนเรซูเม่ ถ้าเราอยากให้เรซูเม่ของเราดูดี เราก็ต้องออกแบบมันให้ดี เราจึงต้องออกแบบชีวิตตัวเองให้ตัวเองพึงพอใจ และการออกไปค้นหาอาชีพใหม่ที่ตอบโจทย์ตัวเองมากกว่า ก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ควรลงมือทำค่ะ จริงๆแล้วผู้เขียนแนะนำว่าถ้าเรามองเรื่องการเปลี่ยนอาชีพ คือการออกแบบชีวิตให้ตอบโจทย์กับตัวเราเอง เราควรเปลี่ยนอาชีพตั้งแต่ก่อนอายุ สี่สิบ เพราะเราจะได้มีเวลาที่มากพอในการดื่มด่ำกับความสุขที่ได้จากการทำงานที่ชอบในอาชีพนั้นๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีกฎอะไรตายตัวนะคะ ทุกอย่างขึ้นกับสถานการณ์และความจำเป็นที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคน ข้อคิดข้อที่สอง มนุษย์ Hi-Po ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับองค์กรได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กฎพาเรโตชื่อดังที่ใครๆก็น่าจะเคยได้ยินกัน เป็นกฎง่ายๆที่บ่งบอกถึงความสำคัญของมนุษย์ Hi-Po และเป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทถึงควรรับมนุษย์ Hi-Po และเราในฐานะผู้สมัครงานควรพัฒนาตัวเองให้เป็นมนุษย์ Hi-Po เหตุผลเรียบง่ายเลยก็เพราะว่าการมีอยู่ของมนุษย์ Hi-Po มันสำคัญมากๆต่อบริษัทค่ะ ศักยภาพที่เขามีสามารถแปลเปลี่ยนออกมาสร้างผลลัพธ์อันมหาศาลให้กับองค์กรได้ เมื่อเทียบกับพนักงานธรรมดาคนอื่นๆในสัดส่วนถึง สี่ในห้าเลยทีเดียว ข้อคิดข้อที่ สาม good attitude บวก grit บวก resilience เป็นลักษณะเฉพาะของคนที่จะประสบความสำเร็จในการทำงาน สามคำสุดฮิตในโลกยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในโลกยุคหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า คำแรก good attitude ก็คือการที่เรามีทัศนคติ หรือมีกรอบแนวคิดที่ดี ผู้เขียนเน้นย้ำถึงความสำคัญของการคิดบวกและการลงมือทำ เราควรมีสองสิ่งนี้ประกอบกันเสมอเพื่อให้งานที่เราทำแปลเปลี่ยนไปเป็นความสำเร็จในระยะยาว คำที่สอง grit ซึ่งเกิดจากการรวมกันของคำว่า passion บวก perseverance นั่นคือการที่เราต้องมีความหลงใหลในสิ่งที่ทำ และมีความบากบั่นอุตสาหะ ไม่ย่อท้อต่อสิ่งที่ทำ การหลงใหลในสิ่งที่ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ จะสร้างแรงขับเคลื่อนให้เราทำงานได้ชนิดที่ว่ากัดไม่ปล่อย จนกว่าจะได้ผลลัพธ์สำเร็จตามที่ต้องการ และคำสุดท้ายคือคำว่า resilience หรือภาษาง่ายๆ คือ อึดฮึดสู้ เป็นคำยอดฮิตในยุคโควิด เพราะไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ตามนะคะ เราต้องไม่ยอมแพ้ ต้องอึด ต้องฮึดตัวเองขึ้นมาต่อสู้กับอุปสรรคอีกครั้ง จนกว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคที่เจอไปจนได้ ข้อที่สี่ค่ะ ใส่คำที่ทรงพลังลงในเรซูเม่ เนื่องจากปัจจุบันองค์กรส่วนใหญ่เริ่มนำเอา Applicant Tracking System เอ ที เอส หรือระบบ เอ ไอ ที่ใช้คัดกรองเรซูเม่ด้วย keyword คำอันทรงพลังอย่างคำว่า ignited pioneer piloted เหตุผลก็เพราะว่าคำพวกนี้บ่งบอกถึงศักยภาพในตัวผู้สมัคร และบ่งบอกถึงความพร้อมที่องค์กรจะสามารถบ่มเพาะให้ผู้สมัคร สามารถเติบโตขึ้นไปในตำแหน่งสำคัญสำคัญขององค์กรได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่คำเหล่านี้ลงในเรซูเม่ด้วยนะคะ และข้อที่ ห้า ก้าวข้าม comfort zone สู่ action zone การลงมือปฏิบัติจริงๆนั้นนะคะ เราต้องรู้จักต่อสู้กับธรรมชาติของตัวเราเองที่ชอบจะอยู่อย่างสบายๆใน comfort zone ซึ่งโดยปกติแล้วเราต้องพยายามก้าวข้ามผ่าน fear zone หรือโซนที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกกลัว เกิดความไม่มั่นใจ เกิดความโลเล แต่ถ้าเราก้าวข้ามผ่านมันได้แล้ว เราก็จะเข้าสู่ learning zone ซึ่งจัดเป็นโซนที่จะช่วยให้เราเริ่มเรียนรู้ศักยภาพใหม่ๆ ขีดจำกัดใหม่ๆ ที่ไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยมาก่อน และพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเติบโตขึ้น ก้าวเข้าสู่ growth zone ค่ะ นอกจากนี้แล้วผู้เขียนยังแถมโซนสุดท้ายไว้ให้ก็คือ action zone ซึ่งเป็นโซนที่เราสามารถเอาทักษะที่เรียนรู้มาลงมือปฏิบัติได้จริง และก่อให้เกิดผลลัพธ์และการเปลี่ยนแปลงจากทักษะใหม่ที่เราเรียนรู้ขึ้นมาค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Talented Genius เผยรหัสลับ ดี เอ็น เอ คนเก่ง เปลี่ยนตนเองสู่ยอดมนุษย์ Hi-Po หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย